ขอไฟเธอถูกใจความหาใจฟ้า ที่ตั้งใจเอาใจเธอหนักใจมากมากที่เอาจากฉันต้องของครอบครัวฟังจะใจสมุดและทุกคนจะมาพาฟัง จะ ทุกอย่าง จะเธอไม่ใจฉันจะเธอไม่ว่า เธอไม่ใจ ไปไปเธอไม่กันกว่าเยี่ยมไปเยี่ยมมาเธอไม่ไปไปก็เอาตายก็เอาพัง เธอไม่ปัญญาอยู่พอพอพอว่าใจ เธอดูเธอความจริงนะคะ ขอไปเจอฉันมาฉันคุณแค่มาแค่ฉันโอ้ยโอ้ยโอ้ยเธอดู คุณเธอเล็กคุณแต่เธองงเข้ามาดิฉันบ้าๆชอบเจ๊ขึ้นมาไวรัส เพียงถูกมาได้ใจฉันก็ไม่ชุดแก เธอเป็นแฟนไฟเป็นแฟนที่มาเป็นกันคนเธอเป็นแฟนกันเป็นกันคนเรียกมาเรียกมา เธอเป็นแฟนไปก็เอาตายก็เอาให้พัง เธอเป็นมัสยาอย่างพอพอพอว่าเป็นฉัน
เก่ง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  สุดยอดนะ สุดยอด ท่านคะวันนี้ท่านมีคู่แข่งแล้วนะคะ เก่งเป็นอีกท่าหนึ่งอ่ะ ฮั่นฮอตฮาร์ทอ่ะ ยังยังแป๊บนึง เดี๋ยวดูก่อนนะพร้อมยังฮั่น ฮอต ด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้นเห็นยังเห็นยัง มาด้านนี้ลูกลูกลูก ขอบคุณค่ะเก่งขอบคุณค่ะเก่งทำให้พี่ไม่ขายหน้ามากเจนเดี๋ยวเราดูกันนะคะตอนนี้เก่งอายุกี่ขวบครับ
ห้าครับ
ห้า อีกสิบปีเดอะสตาร์อยู่เนาะถ้าไม่อยู่พี่แนะนำว่าปีหน้าไปเดอะเทรนเนอร์ก่อนเลยนะลูกนะหนูดังมากเลยค่ะเอามาของที่ระลึกมอบให้หน่อยเร็ว อ่ะด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้นะคะขอบคุณด้วยนะคะน้องเก่งน่ารักมากๆเลย อีกหนึ่งรางวัลตื่นเต้นน่ะ มีความสุขมากๆเลยอ่ะ